ฉันสาบานว่ามันไม่ตลก ฉันยังสะเทือนอารมณ์เลยที่เห็นคุณดูถูกคนไทย ฉันชอบภาษาไทย เรียนภาษาไทยมา1 ปีแล้ว ไม่ดูถูกภาษาอื่น ควรเคารพซึ่งกันและกัน ประเทศไทยก้าวหน้ากว่าประเทศของคุณมาก แม้ว่าภาษาของพวกเขาอาจจะตลกสำหรับหูของคุณ อย่างไรก็ตาม คนที่ชอบล้อเลียนคนอื่น ก็ไม่จำเป็นต้องดีเท่ากับคนที่เขาล้อเลียน เผ่าพันธุ์ต่ำคือเผ่าพันธุ์ที่ทำให้เผ่าพันธุ์อื่นเสื่อมเสีย แต่ไม่เคยนึกถึงตัวเองเลย เขาคิดว่าเขาเก่งมาก กลับมาก่อน พฤติกรรมแบบนี้เขาเรียกว่าต่ำต้อย ชาวเน็ตอินโดนีเซียเดือด เมื่อเห็นคนอินโดทำคลิปล้อเลียนภาษาไทย โดยคลิปดังกล่าวเป็นการตัดบางส่วนของการรายงานข่าวจากช่องโทรทัศน์ในประเทศไทย และนำไปล้อเลียน ส่งผลให้ชาวเน็ตอินโดนีเซียไม่พอใจอย่างแรง
นี้นั้นจะถูกหยิบยกเข้าไปสู่การประชุมครม.หรือเปล่าคะคุณโสพล
ใช่ครับ แต่ว่าก่อนจะดูเรื่องของโครงการเช่ารถเมล์ NGV มาดูภาพรวมของรถขสมกปัจจุบันนี้ก่อน เขาบอกว่าทางรถของขสมกและรถที่ขสมกรับผิดชอบดูแลอยู่ทั้งหมด ตอนนี้มีประมาณสัก 17,000 คันด้วยกันครับ ก็แบ่งเป็นประเภทต่างๆ เยอะแยะมากมาย โดยที่ประเภทของรถที่อยู่ในการดูแลของขสมกมากที่สุด คือรถตู้ครับประมาณ 34% จำนวนก็มีประมาณสัก 6,500 คันครับ
เท่านั้นนะคะก็เป็นเพราะว่าต้องการที่จะลดต้นทุน
โดยช่องดังกล่าวใช้ชื่อช่องว่าเจฟฟรีย์ โมฮัมหมัด และใช้หัวข้อว่ากลั้นขำในภาษาไทย ภาพหน้าปกของคลิปใช้ภาพของเมย่าซันซันหรือนายโกศลแสงวิเชียรสาวสวยใบหน้าคล้ายแอดดี้ผีน่ารักหรือใครหลายคนเข้าใจในชื่อโรคสังทอง มีผู้เข้าชมคลิปดังกล่าวแล้ว 10,753 คน ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ไม่พอใจที่นำภาษาไทยมาล้อเลียน บางก็บอกว่าเป็นการดูถูกภาษาไทย พร้อมปกป้องคนไทย ภาษาไทยว่าเป็นภาษาที่น่าฟัง ไพเราะและสวยที่สุดในเอเชีย
34% จำนวนก็มีประมาณสัก 6,500 คันครับ
เท่านั้นนะคะก็เป็นเพราะว่าต้องการที่จะลดต้นทุน
อย่างคอมเมนต์นี้บอกว่าฉันชอบฟังคนไทยพูดใจเย็นสุภาพพูดจาไพเราะน่าฟัง คอมเมนต์ถัดไปเมื่อฟังแว็บแรกจะคล้ายภาษาจีนกลางแต่จะดังกว่าและเร็วกว่าเท่านั้นมันฟังดูตลกดี คอมเมนต์ถัดไปฉันสนใจภาษาไทยสนุกและจำง่ายฉันเก่งภาษาไทยนิดหน่อยเพราะชอบดูละครไทยเกาหลี คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าภาษาไทยมีน้ำเสียงที่ไพเราะและเป็นกันเอง คอมเมนต์ถัดไปบอกว่าอย่าลืมเคารพซึ่งกันและ
ครับ
เท่านั้นนะคะก็เป็นเพราะว่าต้องการที่จะลดต้นทุน
กัน ภาษาชาวอินโดนีเซียยังฟังดูตลกสำหรับคนไทยเหมือนกันฉันซาบซึ้งในทุกภาษาของทุกกลุ่มชาติพันธุ์ในโลก เป็นคอมเมนต์จากอัสมานชาวอินโดนีเซีย แม้ในคลิปจะเป็นคนอินโดนีเซียที่ทำคลิปล้อเลียนแต่คนอินโดนีเซียที่เข้ามาคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็น่ารักและรักความเป็นไทยชาวไทยภาษาไทยและประเทศไทยยกตัวอย่างคอมเมนต์นี้บอกว่าคุณไม่ได้รับอนุญาตให้ดูหมิ่นภาษาอื่นนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ช่องของคุณมีผู้ติดตามน้อยเพราะเนื้อหาที่เอามาลงไม่น่ายกย่อง อีกคอมเมนต์กล่าวว่าคลิปของคุณหมายถึงอะไรจะสื่ออะไรถึงเวลาที่คุณจะถูกโจมตีจากคนไทยที่โกรธแค้น อีกคอมเมนต์กล่าวว่าคุณไม่สามารถทำอย่างนั้นได้มันเป็นการละเมิดภาษาของพวกเขา นอกจากนี้หนุ่มรายนี้ยังได้ทำคลิปลักษณะเดียวกันแต่เป็นของประเทศอินเดีย โดยมีผู้ชมคลิป 117 คน และมีคอมเมนต์ว่าเป็นเนื้อหาเดียวเหมือนกับประเทศไทย คือการล้อเลียนผู้อื่น ซึ่งไม่สร้างสรรค์ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม บก.เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจ และพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นอย่างสร้างสรรค์ได้ในคอมเมนต์
นี้นั้นจะถูกหยิบยกเข้าไปสู่การประชุมครม.หรือเปล่าคะคุณโสพล
ใช่ครับ แต่ว่าก่อนจะดูเรื่องของโครงการเช่ารถเมล์ NGV มาดูภาพรวมของรถขสมกปัจจุบันนี้ก่อน เขาบอกว่าทางรถของขสมกและรถที่ขสมกรับผิดชอบดูแลอยู่ทั้งหมด ตอนนี้มีประมาณสัก 17,000 คันด้วยกันครับ ก็แบ่งเป็นประเภทต่างๆ เยอะแยะมากมาย โดยที่ประเภทของรถที่อยู่ในการดูแลของขสมกมากที่สุด คือรถตู้ครับประมาณ 34% จำนวนก็มีประมาณสัก 6,500 คันครับ
เท่านั้นนะคะ ก็เป็นเพราะว่าต้องการที่จะลดต้นทุน
Suki kita ko pasti kata taka pikiro pasti ko panakatap tulaki siko patakati lo mikiro stropika kap to klapisi ko topi kinala ko kisi ko la kita klapit kilo pada tekap toklis kilo ning tik cok klik malak tekap plorik tik dalam tistik tolap cekak tolap kak cikluk pik pak.